ตอนที่221ส่งคืนตามมารยาท เพื่อทำให้ดูใหญ่โตนางมิได้ใช้รถม้าของตนเองในการขนผักและผลไม้แต่นางยืมเกวียนเทียมวัวมาจากคนในหมู่บ้านรถม้ามีหลังคาใส่ของได้อย่างจำกัดทว่าเกวียนเทียมวัวมิมีหลังคาอยากจะใส่ของเท่าใดก็สามารถใส่ได้ ดังนั้นตลอดเส้นทางผักสีเขียวสดกับผลไม้บนเกวียนส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณทั้งยังสามารถดึงดูดสายตาของชาวยู่หลินได้เป็นจำนวนมาก ในฤดูหนาวเช่นนี้แม้จะเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยก็ยากที่จะได้กินผักและผลไม้สดโดยปกติแล้วจะเป็นผักแห้งกับผลไม้แช่อิ่ม ผักและผลไม้เต็มเกวียนเช่นนี้ทำให้ผู้พบเห็นอดติดตามมามิได้ อีกทั้งยังเรียกมิตรสหายมาอีกด้วย เนื่องจากหลายวันมานี้ร้านชวินเว่ยจี้จัดโปรโมชั่นลดราคาเดิมทีก็คุ้มค่ามากอยู่แล้วยิ่งมีผักแถมให้อีกนี่ถือเป็นความคุ้มค่าคราใหญ่ หากมิใช้โอกาสนี้ก็มิทราบว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อใด ดังนั้นผู้คนต่างก็หลั่งไหลกันเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆภายในครึ่งชั่วยามบริเวณหน้าร้านชวินเว่ยจี้ก็มีแถวยาวราวกับหางมังกรยิ่งต่อยิ่งยาว เมื่อหลินหรวนเห็นว่าผู้คนหลั่งไหลมารอจำนวนมากแล้ว นางจึงสั่งให้หลินฝูเปิดรับลูกค้าก่อนเวลา เมื่อวันยามเว่ย นางให้หลินเถี่ยจู้มาส่งข่าวที่ร้าน ดังนั้นของในร้านได้เตรียมพร้อมเอาไว้ล่วงหน้าอย่างเพียงพอแล้วแม้จะกินตั้งแต่เช้าถึงกลางดึกก็ยังมีพอแน่ เมื่อหลินฝูประกาศให้ลูกค้าเข้าร้านได้เพียงแค่ครู่เดียวภายในร้านทั้งชั้นบนและชั้นล่างต่างก็มีลูกค้านั่งจนเต็มทั้งหมดเหล่าพนักงานต่างก็เดินสวนกันไปมาตามโต๊ะอย่างชำนาญพวกเขาส่งรายการอาหารให้แก่ลูกค้าจากนั้นก็ส่งต่อไปยังโรงครัวต่างก็ทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบมินลาน หลังจากโต๊ะแรกทำการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วหลินฝูจึงนำผักชนิดใหม่ที่ทางร้านมิเคยนำขึ้นโต๊ะมาก่อนส่งให้ด้วยตนเองผักชนิดนั้นก็คือแตงกวา ผักชนิดนี้มีแต่ในฤดูร้อนกับต้นฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นเมื่ออากาศเริ่มเย็นลงความร้อนมิเพียงพอแตงกวาก็จะมีออกลูกในฤดูกาลนี้ถือได้ว่าเป็นของดีที่ต่อให้มีเงินก็หาซื้อมิได้ แตงกวาชุดนี้มีน้ำหนักถึง2 ชั่งด้วยกันถือว่าทางร้านมีความจริงใจที่จะมอบให้เป็นอย่างมาก ลูกค้าที่ได้รับแตงกวาบนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มขณะที่เดินออกไปจากร้านชวินเว่ยจี้ตลอดทางที่หิ้วแตงกวาออกไปได้ดึงดูดสายตาของผู้คนมากมาย หลินฝูคอยมองดูแถวตลอดเวลาเมื่อเห็นว่าแถวยังมิสั้นลงเขาจึงยิ้มกว้างออกมาจนหุบมิลง นายหญิงใหญ่ของพวกเขาช่างมีฝีมือยิ่งนัก สิ่งนี้ทำให้เขานับถือนางจากใจจริง ทว่าบัดนี้หลินหรวนกลับมิได้อยู่ในร้าน นางขี่เจ้าช่านเตี้ยนมุ่งหน้าไปทางหอหวินเคอจู ในหอหวินเคอจูหลงจูว่านโมโหเป็นอย่างมากเขาดึงคอเสื้อของเฉินเทียนติงแล้วตะโกนใส่ว่าเรื่องจริงเป็นเยี่ยงไรกันแน่เจ้าบอกว่าวันนี้ร้านชวินเว่ยจี้ต้องจัดงานไว้อาลัยเป็นแน่มิใช่หรือเหตุใดบัดนี้พวกเขาถึงสร้างเรื่องใหญ่โตแบบนี้ออกมาได้เล่าเหตุใดหลินรวนถึงยังมีชีวิตที่ดีอยู่ เฉินเทียนติงถูกคอเสื้อรัดจนหายใจแทบมิออกทว่าเขามิกล้าแก่มือของหลงจูว่านออกทำได้เพียงเอ่ยด้วยใบหน้าแดงก่ำว่าหลงจูว่านท่านฟังข้าอธิบายก่อนเรื่องนี้ต้องเกิดปัญหาขึ้นเป็นแน่ท่านอย่าได้ร้อนใจไปเลยข้าให้คนไปตามหาเจ้าสารเลวเหล่านั้นแล้วจำต้องสอบถามให้กระจ่างว่าพวกมันทำงานเยี่ยงไร หลงจูว่านตะโกนเสียงดังว่าอย่าร้อนใจอย่าร้อนใจเจ้าดูสภาพของหอหวินเคอจูในตอนนี้สิจะมีให้ข้าร้อนใจได้เยี่ยงไร ก่อนหน้านี้อย่างน้อยยังพอมีลูกค้าทว่าวันนี้กลับมิมีลูกค้าเลยสักคน หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปในมิช้าเขาต้องถูกคุณชายสามโยกย้ายเป็นแน่ มิง่ายเลยกว่าเขาจะปีนป่ายขึ้นมาถึงตำแหน่งหลงจูได้หากถูกโยกย้ายออกไปอีกหน่อยคงมิมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากเป็นแน่ หลงจูว่านยิ่งคิดก็ยิ่งโมโหเขาคิดที่จะบีบคอเฉินเทียนติงให้ตาย ในขณะที่กำลังโมโหเป็นอย่างมากก็พลันได้ยินเสียงเสี่ยวเอ้อดังขึ้นมาท่านลูกค้าเชิญด้านในก่อนขอรับ มีลูกค้ามาแล้ว หลงจูว่านรีบปล่อยมือที่จับคอเสื้อของเฉินเทียนติงออกจากนั้นก็ปั้นหน้ายิ้มแล้วหันหลังกลับไปแต่หลังจากเห็นผู้มาเยือนอย่างชัดเจนแล้วรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็ค่อยๆหุบลง หลินหรวนเลิกคิ้วขึ้นอันใดกันหลงจูว่านมีต้อนรับข้าเยี่ยงนั้นหรือ หลงจูว่านทำการค้าเพียงอึดใจเดียวเขาก็ปรับสีหน้าให้กลับมายิ้มแย้มดังเดิมเท่าแก่น้อยหลินเอ่ยอันใดกันมาเชิญเข้ามานั่งด้านในก่อน หลินรวนยังคงยืนอยู่หน้าประตูนางมิมีท่าทีว่าจะเดินเข้าไป อีกทั้งยังยกมือขึ้นปิดจมูกข้ามิขอเข้าไปด้านในกลิ่นแป้งและเครื่องประทินโฉมในร้านของท่านฉุนจนเกินไปข้ารู้สึกรังเกียจเป็นอย่างมากข้าเป็นหญิงสาวที่ยังมิได้ปักปิ่นหากเข้าไปในร้านของพวกเจ้าภายหลังอาจถูกผู้อื่นเอ่ยถึงอย่างมิน่าฟังเอาได้ในอนาคตกลัวว่าจะแต่งงานได้ยาก ตีคนมิตีหน้าด่าคนมิด่าจุดได้ชื่อเสียงของหอหวินเคอจูในเขตยู่หลินนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดทว่ามิมีผู้ใดกล้าเอ่ยต่อหน้ามาก่อน ดังนั้นหลงจูว่านอดมิได้ที่จะทำหน้าเคร่งขรึม ทว่าถึงเยี่ยงไรเขาก็มากด้วยประสบการณ์กล้ามเนื้อบนใบหน้าของหลงจูว่านกระตุกจากนั้นก็เผยรอยยิ้มออกมาเท่าแก่หลินเอ่ยเรื่องตลกได้เก่งจริงๆมิทราบว่าที่มาวันนี้มีธุระอันใดเยี่ยงนั้นหรือ หลินรวนเผยรอยยิ้มออกมาเพียงแต่รอยยิ้มนั้นดูมิเข้าตาเลยสักนิดวันนี้ที่ข้ามาเพียงต้องการเอ่ยกับหลงจูว่านว่าของขวัญที่พวกท่านเตรียมให้ข้านั้นข้าได้รับแล้วมิเลวเลยทีเดียวชิ้นใหญ่เป็นอย่างมาก ทำให้เด็กสาวเยี่ยงข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้วเพื่อเป็นการส่งคืนตามมารยาทข้าจะส่งของขวัญชิ้นใหญ่ให้หลงจูว่านด้วยเช่นกันหวังว่าหลงจูว่านจะรับเอาไว้เพื่อมิให้ผิดต่อความตั้งใจของข้า หลงจูว่านอดหน้าเปลี่ยนสีมิได้เขาพยายามรักษารอยยิ้มบนใบหน้าแล้วเอ่ยออกมาว่าเท่าแก่หลินเอ่ยเรื่องอันใดกันข้างงอไปหมดแล้วของขวัญชิ้นใหญ่อันใดหรือหลายวันมานี้ข้ามิได้ให้คนไปส่งของขวัญให้เท่าแก่หลินเลย หลินรวนหัวเราะร่าเช่นนั้นหรือแต่คนที่มาส่งของขวัญให้ข้าพวกเขาเอ่ยได้เต็มปากเต็มคำว่าหลงจูว่านส่งพวกเขามาหรือว่ามีคนแอบอ้างชื่อของหลงจูว่านกันแต่มิว่าผู้ใดจะเป็นคนส่งข้าคงทำได้เพียงส่งของขวัญกลับคืนให้หลงจูว่านแล้วเพราะอีกฝ่ายกล่าวอ้างชื่อของท่าน หลงจูว่านลอบกำหมัดแน่นแล้วเอ่ยถามว่าขอถามเท่าแก่หลินว่าบัดนี้คนส่งของขวัญที่ท่านเอ่ยถึงอยู่ที่ใดกันให้พวกเขามาพบข้าสักหน่อยได้หรือไม่ข้าอยากจะถามพวกเขาว่าที่แท้เรื่องราวเป็นเยี่ยงไรกันแน่ พวกเขา หลินรวนยิ้มแล้วเอ่ยต่ออีกว่าดูเหมือนว่าคนที่มาส่งของขวัญให้ข้าจะเป็นคนของท่านอย่างแท้จริงเพราะตั้งแต่ต้นจนจบข้าไม่เคยเอ่ยเลยว่าคนที่ไปส่งของขวัญมีกี่คนหลงจูว่านของขวัญของท่านตัวข้าน้อยได้รับเอาไว้แล้วส่วนคนส่งของขวัญท่านมิต้องตามหาหรอกพวกเขาตกอยู่ในกำมือของข้าแล้วข้าจะดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีส่วนของขวัญของข้าอีกมินานท่านก็จะได้เห็นเองข้าต้องการมาแจ้งท่านเพียงเท่านั้นมิขอรบกวนท่านอีกหลงจูว่านข้าขออวยพรให้หอหวินเคอจูกลับมารุ่งเรืองอีกคราเงินทองไหลมาเทมาลาก่อน เมื่อกล่าวจบหลินรวนจึงหันหลังเดินลงไปจากบันไดนางตบมือหนึ่งคราม้าสีดำตัวใหญ่ที่ยืนอย่างสงบอยู่ด้านข้างก็เดินเข้ามาหานางหลินรวนนอใช้มือหนึ่งกดอานม้าแล้วตวัดขาพลิกตัวอย่างสวยงามเพียงมินานนางก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังม้าจากนั้นก็ใช้ขากระทุ้งเบาๆเข้าที่ท้องม้าเจ้าชานเตี้ยนจึงเริ่มก้าวขาวิ่งเหยาะๆมุ่งหน้าไปทางตะวันออกของเมือง หลงจูว่านอมองดูเงาหลังของนางจนกระทั่งลับหายไปจากนั้นจึงหันกลับไปมองเฉินเทียนติงที่กำลังกลอกตาไปมาเขาโกรธจนกล้ามเนื้อบนใบหน้าสั่นเจ้าเอ่ยมาเรื่องราวเป็นเยี่ยงไรกันแน่เจ้าไปจ้างคนแบบใดมาทำงานกันเหตุใดนางถึงจับได้ บัดนี้เฉินเทียนติงรู้สึกงุนงงมากยิ่งนักจากคำเอ่ยของหลินหรวนเมื่อครู่คนที่เขาส่งไปทำงานน่าจะมิรอดแล้ว แต่เรื่องมิควรเป็นเช่นนี้เขาได้สืบมาแล้วแม้ว่าหลินหรวนจะล่าสัตว์เก่งและมีวิชาต่อสู้ติดตัวอยู่บ้างทว่าเยี่ยงไรนางก็เป็นแค่เด็กสาวผู้หนึ่ง ดังนั้นนางจะชนะคนทั้งสี่ที่หากินภายใต้คมดาบได้เยี่ยงไร